ท่านพ่อ ศิษย์พี่ ซูซูไม่เอาไหน ไม่สามารถกอบกู้สี่ทวีปสามโลกและไม่มีโอกาสขัดขวางการฟื้นคืนชีพของจอมมาร นี่คือ อาวุธเทพโบราณหยกโลกา อาจารย์อาเคยเล่าให้ข้าฟัง นี่เป็นของอัปมงคลที่สูญหายไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อน มีนางมารตนหนึ่งใช้ไขกระดูกเซียนหลายหมื่นอันหลอมสร้างขึ้นมา เหตุใดวันนี้ถึงมาปรากฏใต้แม่น้ำโม่แห่งนี้ล่ะ แล้วทำไมถึงช่วยข้าเอาไว้ ช่างเถอะเก็บมันเอาไว้ก่อน แล้วไปจากที่นี่เถอะ
ขอแสดงความยินดีกับองค์ชาย
การปราบฐานไถจิ้นในครั้งนี้เป็นเพราะความกล้าหาญขององค์ชายแท้ๆ จากนี้ข้าน้อยยินดีรับใช้องค์ชายเต็มกำลัง ไม่ปฏิเสธเลยสักนิด
เจ้าชื่ออะไรเหรอ
ชีซวง ข้าน้อยเคยเป็นรองผู้บัญชาการของกององครักษ์เงาจันทร์โอสถปีศาจพิษที่ฐานไถจิ้นกินเข้าไปก็เป็นฝีมือข้า
ชื่อซีซวงเหรอ ข้าจำชื่อนี้ไว้แล้ว เมื่อครู่เจ้าว่าอะไรนะ ยินดีที่จะทำเพื่อข้าเหรอ
ข้าน้อยยินดีทุ่มเทรับใช้องค์ชายเต็มกำลังไม่ปฏิเสธเลยสักนิด
<laughs> ดี
อ้อ องค์ชายนี่ท่าน
ทหารลากเขาออกไป เอาไปป้อนให้ลูกรักของข้า
ขอรับ ไม่นะองค์ชาย องค์ชายแม้ข้าไม่มีความดีความชอบก็เห็นแก่ความลำบากของข้าด้วยเถิดองค์ชาย
ข้าไม่กล้าเลี้ยงหมาที่เคยกัดเจ้านายมาหรอก
องค์ชาย
องค์ชายปรีชา อสูรปีศาจพวกนั้นเพิ่งถูกจับมากำลังหิวโซเลย
จริงสิเจ้าต้องตั้งใจไปกำราบอสูรวันข้างหน้าจะได้ช่วยงานข้าได้
ข้าน้อยจะทำสุดความสามารถเลย
ข้าไม่เชื่อว่าฐานไทจิ้นสามารถใช้พลังปีศาจได้ แล้วทำไมข้าถึงจะทำไม่ได้
องค์ชายปรีชา
องค์ชายปรีชา
หัวหน้า ข้าได้ยินมาว่าฐานไถมิงหลางคนนี้มีความสุขกับการทรมานผู้อื่น เมื่อกี้ชีซวงถูกลากตัวออกมา สงสัยจะถูกประหารไปแล้ว
องค์ชายต้องการเรียกเผ่าสตรีอีเย่ไปหลายคน ขอรับ เงยหน้าขึ้นมาให้หมด ถูกองค์ชายเลือกไป ถือว่าเป็นวาสนาของพวกเจ้าแล้ว
อืมอืม ที่อะไร
นั่ง แล้วก็นั่ง เอาตัวไปลุกขึ้น
ไป
ไป
เร็วเข้า
เร็วไปเข้า
อย่าชักช้า ไปสิ
เร็วเข้า ไปสิ
ผ่านมาถึงแล้วยังจะช้าอีกโอ้ยเร็ว
ฮะจะ
ไปอี
ลินเอ๋อ ครั้งนี้เจ้าตรวจสอบคลังหลวงตักเตือนผู้มีอำนาจได้ผลดีมาก ดีมากเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวัง
น่าเสียดายที่ยังปล่อยฐานไทจิ้นให้หนีไปได้
ในเมื่อเจ้ากลับมาแล้ว ข้าก็จะสั่งการปล่อยเย่เซี่ยวไป
ขอพระทัยเสด็จพ่อ
ถึงแม้ว่าสกุลเย่ทำให้ฐานไถจิ้นหนีไปได้ แต่ไม่ว่ากษัตริย์องค์ใหม่ของแคว้นจิงจะเป็นใคร ด้วยบารมีของสกุลเย่ในกองทัพ ข้าก็ยังใช้พวกเขาได้อยู่ดี
ท่านพ่อ
หืม
ฝ่าบาทมีพระบัญชาแล้วสั่งให้ข้ากลับไปที่เจียกวนทันที
ตามหาฐานไทจิ้นไม่พบแต่ฝ่าบาทก็ยังปล่อยข้าไป ชิงวี่ การกระทำนี่มีนัยสำคัญนะ
ลูกเข้าใจ ในเมื่อนายยังทำไม่เสร็จ แล้วจะฆ่าโคถึงง่ายๆได้ยังไง
เอ้ย อย่าพูดถึงเรื่องพวกนี้เลยท่านย่าของเจ้าล่ะ
ข้าไม่กล้าบอกเรื่องของท่านให้ท่านย่าฟังจึงบอกว่าท่านไปทำกิจราชการข้างนอก
อืมเจ้าทำถูกแล้ว กลับไปเถอะ
เอ๊ะแต่ท่านทั้งสองอย่าเพิ่งไปข้าพบแม่นางน้อยท่านหนึ่งที่ภาคเหนือนางฝากให้ข้าเอาจดหมายฉบับนี้มอบให้กับสกุลเย่แห่งเมืองหลวงแคว้นเซิง
อืม
เมืองหลวงแคว้นเซิง
<laughs>
ขอบคุณ
ซีอู้เนี่ยนะข้าพูดแล้วเชื่อว่านางต้องไม่เป็นไรแน่
ดีจังเลย คุณหนูไม่เป็นไร
สวรรค์คุ้มครองสวรรค์คุ้มครองเด็กน้อยของข้าไม่เป็นไร
ดูจากบันทึกภูมิศาสตร์สีทวีปพอจะรู้ตำแหน่งคร่าวๆของเหวร้างแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทางเข้าอยู่ที่ไหน แล้วจะต้องเดินไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย ทำไมถึงรู้สึกว่ากลิ่นนี้คุ้นๆนะ ปีศาจจิ้งจอก
โลกช่างกลมจริงๆ
เจ้ามีเจ็ดหางตะบะคงไม่น้อยแต่ทำไมพลังปีศาจถึงได้ดูอ่อนแอขนาดนี้ล่ะ
ก็เป็นเพราะพวกเจ้าแท้ๆเลือดของฐานไถจิ้นร้ายกาจจริงๆปฐมปราณข้าบาดเจ็บรักษาตัวหลายวันก็ยังไม่หาย
มันก็เป็นเพราะว่าเจ้าละโมบอยากได้วิญญาณของน้องรองข้าก่อน แต่จะว่าไปแล้วมันก็เป็นหนี้ที่จอมมารน้อยติดค้างไว้พลังของหยกสามโลกาสามารถช่วยข้าคลายคำสาปได้ก็น่าจะช่วยปีศาจจิ้งจอกรักษาอาการบาดเจ็บได้ด้วยเอาล่ะ ข้าจะช่วยเจ้ารักษาอาการบาดเจ็บ
เวทอาคมของเจ้าร้ายกาจมาก ขอบคุณ ตั้งแต่ข้าออกจากเหวร้างก็ไม่เคยต้องเจ็บตัวเช่นนี้
เจ้าออกมาจากเหวร้างเหรอ
ไม่เห็นน่าตกใจเลยสมัยนั้นพ่อแม่ข้าเป็นปีศาจใหญ่ที่ติดตามจอมมารข้าย่อมเกิดในเหวร้าง
แต่เหวร้างถูกปิดผนึกไว้ไม่ใช่เหรอแล้วเจ้าหนีออกมาได้ยังไง
ข้าจำได้ว่าสมัยข้าเป็นเด็กม่านเขตแดนของเหวร้างเป็นสิ่งที่ก้าวข้ามไปไม่ได้จริงๆแต่ว่า เทพพิทักษ์ของเหวร้างปกปักรักษาเป็นหมื่นปีพลังค่อยๆเสื่อมถอยลงจึงมีมารปีศาจมากมายอาศัยช่วงชุลมุนหนีออกมาข้าอยากดูว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงจึงลองดูสักตั้ง หนีออกมาได้
เทพพิทักษ์ของเหวร้างคือใครกัน
ข้าไม่เคยเจอเขาหรอก รู้สึกว่าจะชื่อจี้เจ๋อ